สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องช่างเก่งด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา อธิบายเรื่อง การสกัดทองนิดนึงก่อนเนาะเอาเป็นพื้นฐานก่อนนะครับเพื่อนๆนะ สมมติ เพื่อนๆไปซื้องานมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์นะครับ ฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือว่า แผงวงจร อะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับ ก็คือเพื่อนๆต้องแยกก่อน ว่าเราจะ ได้งานมาแล้วเนี่ยเราจะสกัดยังไงนะครับ วิธีการแยกจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับเพื่อนๆนะ เราแยกออกเป็น2งานนะครับ งานลอกนะครับ ก็คือทองที่เรามองเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็งานต้ม IC นะครับ คือ งานที่เรามองไม่เห็นนะครับเพื่อนๆนะ แบบนี้นะครับนะ แยกเป็น2งานไว้ก่อนนะครับ งานที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะครับ ที่เรามองเห็นว่าเป็นสีทองเนี่ย เราจะใช้วิธีการ ลอกนะครับ หรือว่ากัดกรดนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนงานใน IC แบบนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ หรือว่าเผาบดก็ได้นะครับ นี่นะ เราต้องแยกออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนะ สมมติเพื่อนๆซื้อโทรศัพท์มาเนาะ ซื้อมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรา หนึ่งเลยนะครับ เราต้องมาแกะแยกก่อนนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้นะ เราแกะออกมาก่อน สมมุติได้โทรศัพท์ เครื่องนี้มาเนาะ แกะออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ พลาสติกนะครับ ขายนะครับเพื่อนๆนะ ชั่งกิโลขายนะครับ แล้วนี่นะครับเพื่อนๆนะ ในแผงบอร์ดมือถือนะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อน นี่นะครับ ปุ่มกดเขาจะชุบทองไว้นะครับเพื่อนๆนะ นี่ เราก็แยกเลยเนาะ ตัวนี้เป็นทองที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นะครับ เราก็จะแยกออกมาลอกนะครับ ส่วนตาม IC นะครับ ตัวนี้นะ ทองที่มองไม่เห็นนะครับ เราก็จะแยก มาใส่รวมกับ ที่เราจะต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ เราแยกเป็น2งานเนาะ เดี๋ยวเพื่อเข้าใจง่ายขึ้น เคลียร์โต๊ะก่อนแป๊บนึง เอางานที่ เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก่อนเนาะ สมมติ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะ เป็นทองคำนะครับนะ นี่เรามองเห็นละสีทอง เราแยกไว้เลย ตัวนี้สามารถลอกได้นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการลอก แล้วก็วิธีการกัดกดนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ทองที่เรามองเห็นเนาะ เราก็แยกไว้เลย แกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แกะพวก IC ออกมาก่อน แกะ IC ตัวนี้นะครับ สมมติเนาะ แกะมาแล้วเราก็แยกไว้ ตัวนี้ งานทองที่มองไม่เห็นนะครับ ตัวนี้งานทองที่มองเห็นเนาะ เราก็แยกออกก่อนนะครับตัวนี้ ไปฝั่งนี้เนาะ มาดูสมมุติ เราซื้อแรมมานะครับ อันดับแรกนะครับเราตัดเลย แยกทองที่มองเห็นกับทองที่มองไม่เห็นออกจากกันก่อน เราตัดเอาทองที่เรามองเห็นก่อน นี่นะครับ เราตัดออกแบบนี้นะครับเราก็แยกออกมา นี่นะครับตัดออกแบบนี้เราแยกออกมาแยกเป็น2งานก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ใช้ความร้อนเป่านะครับหรือว่า สกัดออกก็ได้นะครับเพื่อนๆนะเราก็แยกออกมา แกะออกก่อนนะค่อยไปต้มนะครับ แกะออกก่อนตัวนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆ เราเห็นสีทองแบบนี้ ทองที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับเราแยกออกมา ตัวนี้ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเราแยกออกมา นี่นะครับแยกออกมา นี่นะครับแยกออกมา IC เราได้ IC แบบนี้ปุ๊บแกะมาจากบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับแยกออกมา แยกเป็น2งานเนาะ ตัวนี้ในขอบจอนะครับจอ LED นะครับทีวีนะครับ เรามองไม่เห็นเนาะ อยู่ข้างในเราก็ต้องต้มกดก่อนเราแยกออกมา2งาน นี่นะครับ ตัวนี้บอร์ด ของ หน้าจอ LED นะครับ แยกฝั่งไหนครับทองที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะตัวนี้ใช้วิธีการลอกนะครับ มันใหญ่ไปใช่ไหมครับใหญ่ไปเราตัดเลย นี่นะครับ ตัดเสร็จแยกออกมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นงาน ขาแรมเนาะ ขาแรมเราตัด เอาที่ชุบทองไปลอกแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ความร้อนเป่านะครับแล้วก็แยกมาใส่ ฝั่งนี้นะครับเพื่อไปต้มกรดซัลฟิวริกนะครับเป็นทองที่มองไม่เห็นนะครับนะ ต่อมาเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะ ผมไม่มีที่แกะนะครับ ไขควงมันต้องใช้อีกแบบหนึ่งเนาะ เรามองเห็นละ ทองอยู่ตรงนี้นะครับสีทองนะครับเราก็แยกออกมาฝั่งที่เราจะลอกนะครับ อยู่ในบอร์ดตัวนี้นะครับมันจะมี IC อยู่นะครับเพื่อนๆนะ เราก็เป่าออกมานะครับแล้วก็แยก มางาน IC นะครับเพื่อนๆนะแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ สมมติเรามีหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ย มันจะมีทองอยู่ตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ตรงปลายสายนะครับ เราก็ตัดเลย นี่นะครับ เราก็แยกออกมา แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ฐาน IC นะครับ มองเห็นสีทองนะครับ แยกออกมาไว้งานลอก นะ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราแยกแค่2งานนี้ก็จบแล้วนะครับเพื่อนๆนะ คราวนี้เราค่อยมาเข้าสู่กระบวนการสกัดนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ เพียงแค่เราแยก2งานนี้ให้เป็นนะครับเพื่อนๆนะ นี่เนาะ ทองที่มองไม่เห็นนะครับ อยู่ตาม IC เราจะใช้วิธีการ ต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ หรือว่าเผาบดนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะ ส่วนงานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าเป็นชุบบางนะครับ เราจะลอก แต่ถ้าเป็นชุบหนา แบบนี้เรียกว่าหนาอยู่นะครับ เราใช้วิธีการกัดกรดได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เราแยกแค่2งานนี้นะครับ คราวนี้เราก็ไปเข้าสู่กระบวนการสกัดมันก็จะง่ายนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากจะสนับสนุนทางช่องของช่างเก่งนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆนะ และยังสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาด้วยครับเพื่อนๆครับ ช่างเก่งก็จะมีวิดีโอการสกัดทองแบบเจาะลึกให้นะครับเพื่อนๆนะ และยังเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับ รับรองนะครับเพื่อนๆจะสกัดทองได้เงาวับแบบนี้แน่นอนครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ